แม่กู
หัวแม่ จิกหัวแม่มันตบแม่ เออนกนก มาเลย ไม่ต้องมาดิกล้องมีกล้องเอาดิเอากล้องมาเอากล้องมา
โอ้ยบ้า
ปล่อยกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้างจะ
มาไอ้สัส
โอ้ยโอ้ยช้างจะล้มโอ้ยโอ้ย
ควายแย่จะแดกควายติดจ้า
โอ้ยโอ้ย
แม่กู
ไอ้
ไอ้สัตว์มึงไปไหน
ไม่อะ
เอากูบ้า
ไม่
เอาบ้าตัวเลยบ้า
ไม่
วางดิ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นหนาด้วยชอบเออถ่ายไว้
นก นกอย่าให้มันกดนกเร็ว นกจิกลูกตามัน นกคืนพี่อย่าพี่บอยอย่าให้มันจิก ทำไมให้นกนกแล้วอย่าให้มันกดนก
เออลุก
ลุก หัวแม่ จิกหัวแม่มันตบแม่เออนกนก
เฮ้ย
นกอย่าจิกหัวมันจิกลูกตามัน อย่ายอมหนูจิกให้คอนแทคเลนส์หลุดเลย
แต่เรื่องอ่ะคือเรื่องสาเหตุที่เกิดขึ้นอ่ะ บ้านนู้นอ่ะกับบ้านเราอ่ะมีปัญหากันเรื่องแมวเรื่องการทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ครับ
ปกติใช่ไหมแล้ว
ครับ
มีอยู่ ประมาณช่วงบ่ายสามโมงอ่ะ ลูกของบ้านนู้นอ่ะเขาก็ถือเสียมออกมา
ครับ
มาท้าทายที่จะมีปัญหากับบ้านเรา
อ๋อ อืม
ทางลูกชายเราอ่ะเขาอยู่บนบ้านเขาได้ยินเสียงเขาก็เลยวิ่งลงมา วิ่งลงมาเราก็เลยเห็นลูกวิ่งเข้าไปเราก็เลยวิ่งตามลูกไป แล้วก็มีเหตุการณ์อย่างที่ในคลิปเห็นนะคะ
คือเหมือนยื้อยุดฉุด
ใช่แล้วก็คือชุลมุนตีกันลูกเราก็ตีพอตีเสร็จปุ๊บทางนู้นเขาไปแจ้งความเพราะว่าทางนู้นเขามีเลือดมีอะไรของเขาเนาะเขาก็ไปแจ้งความลูกชายเราก็เลยตามไปแจ้งความ
กระชากกัน
สักพักหนึ่งเหตุการณ์ที่สอง ลูกบ้านเนี่ยเขาก็ยังไม่ไปเขาก็โทรตามพวกนักเรียนมาอีกประมาณยี่สิบสามสิบคนได้อะมาหน้าบ้านทางลูกเราอ่ะเขาก็เป็นนักเรียนเขาก็เลยโทรตามเพื่อนเขามา
อ่า
มันก็เลยเกิดการชุลมุนและเด็กก็เลยตีกันตรงนี้
อืม
คือเราเห็นเราอยู่เราเรานั่งอยู่เราเห็นทางนู้นนะเขามีปืน
อืม
เราก็เลยโทรบอกกับลูกสาวเราว่าไอ้นุกเข้าบ้านนะเพราะว่าเขามีปืน
อืม อืม
แม่เห็นเขามีปืนแต่เด็กอ่ะมันด้วยความที่มันเป็นเด็ก มันก็เลยโทรตามเพื่อนมันมาแล้วก็มี เพื่อนมันมีมีดมาด้วย
อืม
ไอ้จังหวะทางเราทางทางลูกเราเนี่ยเพื่อนเขามีมีดมาก็วิ่งเข้าใส่คนที่มีปืนไอ้คนที่มีปืนก็วิ่งเข้ามาไอ้ไอ้ปืนไอ้มีดเขาก็วิ่งหนีเข้าไปในซอย
อ่า
ส่วนไอ้คนที่มีปืนเราก็เลยชี้
เราเราโทรเรียกตำรวจไงบอก
เออเราชี้ว่ามึง
อ๋อ
มาระงับเหตุหน่อย
มึงมา เออมึงมาพกปืนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยเอารถบ้านเนี้ยไปเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนมันนะ
ก็เลยเขาก็เลยหยิบเขาเป็นเพื่อนกับบ้านนี้ไงเขาก็เลยใช้รถบ้านเนี้ย
เขาเลยเอารถมอเตอร์ไซค์บ้านนี้ไปแต่เขาบอกเขาไม่รู้จักกันแต่เขาเอารถบ้านเนี้ยไป
ใช้รถบ้านเนี้ยไป
ปัญหาคือแมวแน่นอน
อ่าที่ที่เราได้ยินนะแมวเขาด่าเรื่องแมวเยอะ
อืม อืม
ว่าแมวมาจากไหนนักแมว
นานหรือยังครับปัญหาแมวเนี่ย
เรื่องปัญหาแมวอ่ะมันมันมาเป็นเดือนแล้ว
อืม
แต่ที่เราเห็นที่เขาด่าเราจะๆคือวันนั้นน่ะเขาด่าเราเราอยู่บ้านคนเดียวเรากำลังเดินไปเดินมาระหว่างบ้านกับที่ทำงานเราก็ได้ยินเสียงเขาด่าพอเขาด่าเสร็จแล้วเขาอ่ะเดินเราอ่ะเดินเข้ามาร้านแล้วเพราะเราไม่อยากมีปัญหาเขาก็เดินตามมามาทำผมร้านเนี้ยแล้วพอเขาทำผมร้านนี้เสร็จเขาเดินออกมาเขาก็ยืนมองหน้าเราแล้วเรากำลังซักผ้าคีริ้วอยู่เราก็ถามว่าเจ๊มีปัญหาอะไรกับหนูไหมเขาก็บอกว่ากูไม่มีปัญหาอะไรกับพวกมึงหรอกก็เลยบอกแล้วมึงมองหน้ากูทำไมเนี่ยสาเหตุมันคือเกิดมาจากตรงนี้แล้วเราก็เลยเกิดการมีปากเสียงกันอยู่หน้าบ้านก็เลยรู้เลยว่าอ๋อเขาด่าบ้านเรานะเกี่ยวกับเรื่องแมวเราก็บอกว่าไม่ใช่แมวบ้านเราเราก็พูดนะว่าเราก็เถียงว่าไม่ใช่แมวบ้านเราบ้านเดียวเขาเลี้ยงกันทุกบ้านเขาเลี้ยงกันทุกหลัง
อืม
เนี่ยบ้านเนี่ยเขาเป็นสิบ
เจ๊แล้ว แล้วตอนเนี้ยหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
เลี้ยงกันทุกบ้าน
มีการเรียกพวก เรียก เรียกอะไร เรารู้สึกกังวลกับตัวลูกเราหรือตัวเราไหม?
เราเรากังวลลูกเราเพราะว่าลูกเราก็วัยรุ่นลูกเขาก็วัยรุ่น
กังวล เนี่ยเข้าไปโรงเรียนเนี่ยเราก็กลัว
เราก็เลยบอกกับลูกเราว่าไม่เป็นไรนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนโตเดี๋ยวแม่จะจัดการเอง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ